คือที่เขาบอกว่าค้นเพื่อพบสิ่งผิดกฎหมายนะครับแต่ว่าหลักการขอหมายค้นเนี่ยผมต้องอธิบายว่าถ้าจะค้นบ้านผมมันต้องบอกศาลว่าเป็นบ้านของพลเอกสุรเชษฐ์ถูกไหมครับแต่นี้ศาลเขาก็ไม่รู้ท่านไปถามศาลได้เลยศาลเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นบ้านผม นะครับนะผมถามว่าการจะค้นบ้านรองผบตรเนี่ยมันมีพยานเนี่ยฐานเพียงแค่นี้มันค้นได้หรือเปล่าล่ะ ถูกไหมวันนี้ยังไม่มีความผิดเกี่ยวกับผมเลย จะมาค้นบ้านผมอยู่ๆไม่งั้นก็ไปค้นบ้านใครเขาก็ได้
ก็คิดว่าแกเป็นคนดีนะคะ
อืม
แล้วก็คือเป็นคนกันเองไม่ถือตัวค่ะ
อืม
ก็คิดว่าเรื่องนี้แกก็ต้องผ่านไปได้ เพราะแกเป็นคนดีค่ะ
ฉันจะขอกำลังใจให้เขาสู้ๆ
อืม
อ่า
อืม
นั่นแหละ
ที่ผ่านมาเราเห็นการทำงานของแกเป็นยังไงบ้างแม่
โอ้แกทำงานดี
อืม
ทำงานดีคันดีมากๆเลยเขาชอบกันมากเลยประชาชนชอบมาก
อืมคนสงขลาคนบ้านใกล้เรือนเคียงแกน่ารักไหมเวลามาที
อืมนั่นแหละ ใช่ ใช่ น่ารักพูดคนแถวนี้พอรู้เมื่อเช้านี่ขนลุกกันหมดเลยอะ
โอ้ตกใจ
ใช่
เออ ปกติแกเป็นคนนิสัยยังไงในในพื้นที่ที่เวลาแกมาที
แกไม่หยิงแกไม่หยิง
อืม เป็นกันเอง
แกไปกันเองทั้งผัวทั้งเมียเลยทั้งสองทั้งสองคนเลย
อืม อืม อืม
ไม่หยิงไม่หยิง
คิดว่าวิกฤตครั้งนี้มันเกิดอะไรขึ้นแม่เขาจะผ่านพ้นไปได้ไหม
ได้สิบิ๊กโจ๊กแกเก่งอยู่แล้วเออเก่งอยู่แล้วบิ๊กโจ๊ก
อืม อืม อืม
ผ่านได้อยู่แล้ว
ครับ
อืม
คิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น อาจจะลูกน้องแกทำผิดพลาดหรือว่าอะไรยังไง
ก็เป็นไปได้นะลูกน้องอ่ะ
อืม อืม
เพราะแกก็คุมคุมไม่ได้อยู่แล้วนะลูกน้องอะนะ
อืมอืมอืม
พูดถึง
แต่เรามองนี่คือเขาคือตำรวจน้ำดีคนหนึ่ง
นั่นแหละ
อืม
ใช่
อืม ไม่ได้เชื่อตามข่าวว่าแกจะไปเกี่ยวโยงอะไร
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
อืม ไม่ให้กำลังใจตำรวจ
สู้ๆ <laughs> บอกบิ๊กโจ๊กสู้ๆเออ
เออ
ยังไม่นานนี้ที่
อืมอืม โอเค พระอาจารย์ครับ เอ่อ ที่ผ่านมาบิ๊กโจ๊กเข้ามาทำบุญที่นี่ช่วงปีไหน อยากให้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ประมาณปีหกศูนย์ครับ
ปีหกศูนย์ทำอะไรฮะตอนนั้นกฐิน
ครับ ทอดกฐินครับ
อืมยอดเงินที่แกมาทำ
ครับ ประมาณสี่ห้าล้านนะครับ
ครับอืม
ครับ
สร้างอะไรครับพระอาจารย์
อ่าสร้างศาลาครัวครับด้านนู้นครับ
อืมสร้างศาลาครัว
ครับ ครับ
ผนังนั้น
สร้างศาลาโรงเรียน
ครับ
โรงเรียนครับครับ
อืม ก็คือจุดนั้น
ครับ
ตอนนั้นแกมานี่คือ เท่าที่แกเราเคยเห็นแกมาทำบุญ ไม่ว่ากฐินหรือว่าทำบุญทั่วไป เขาเป็นคนยังไงฮะ
ก็เป็นคนดี
อืม
<laughs> ครับครับ
อืม กับ กับ เป็นกันเองไหม
กับแกไม่ไม่ค่อยได้เจอแล้วก็กับแม่แก
อืมส่วนใหญ่แกจะมากับแม่
อ่าครับ แม่แกจะมาส่วนใหญ่
แม่แกจะมาบ่อย
ครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วพอเราเห็นข่าวเราอยากจะพูดถึงข่าวที่มันเกิดขึ้น อยากจะให้กำลังใจหรือว่าอยากจะอะไรกับแกไหมฮะ
อ่า
ในฐานะคนสงขลา
ครับก็ขอให้กำลังใจแกให้ผ่านพ้นวิกฤตไปนะครับ
อืม
ครับ
อืมส่วนตัวเชื่อไหมกับข่าวที่ว่าแกไปพัวพันกับเว็บพนันอะไรเงี้ยเรามองว่ายังไง
ก็ ไม่ไม่ค่อยเชื่อนะครับครับครับ
อืม อืมอืม
ครับ
ได้ครับ